One, two, three, come on!
Mr. อนันต์ Channel ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. นัน Channel ครับผมนี่มิสเตอร์นันพามาใส่เบ็ดกบครับผม หาอยู่หายากครับ เตอร์นั้นก็สิใส่เงียร้อยผมเอา เบ็ดมิสเตอร์นันเบอร์15ครับผม ใส่พร้อมกันก็เบ็ดป่าเนี่ยครับผม เนี่ย ใส่เงียร้อยไปอย่างนี้ครับ ครับผมเดี๋ยวมือแรกเขาจะมายามมันครับผม ใส่เบิ้งหลังเดียวครับเดี๋ยวมือแรกเขามายามครับ สวัสดีครับพี่น้อง อุ้ยเบิ้งพี่น้องเบิ้ง แต้มแรกพี่น้องยังบ่คำเลย ได้กบเถาพี่น้อง หมันหมานพี่น้อง เดี๋ยวมีเตอร์นั่นขออนุญาตเก็บครับไทยพร้อมครับอันตรายครับเดี๋ยวมันหลุดครับผม แต้มสองพี่น้อง ยามเบ็ดกบนะครับ ว่าจะบ่ไทยอีกแล้ว แต้มสอง นี่เติมอยู่ครับ เนี่ย เบ็ดกบพี่น้อง ตัวกำลังงามนี่ ปนแสบพี่น้องโอ้ยเว้นเนี่ย กบเถ่าตัวหนึ่งครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บกบครับผม แต้มสามพี่น้อง เห็นว่าพี่น้องเห็นว่าเห็นว่า แต้มสามพี่น้อง แต้มสามแต้มสามตัวกำลังงามเลยครับผม แต้มสาม หมานครับผม คลิปนี้สีสันเนี่ยครับไม่ค่อยได้ถ่ายครับ ถ่ายแต่ตอนมันติดให้เบิ่งครับ ขออนุญาตเก็บกบครับ สรุปผลงานครับผมเนี่ย เบ็ดกบ ครั้งแรกครับ รอบปี กบเทาครับ ตัวนี้ประมาณ3 ขีดครับผม ไปละไปละ ได้3ตัวครับ เบ็ด20หลังหมานครับพี่น้อง เนี่ยหมานครับ ใส่ครั้งแรกใน3ตัวกบเทาตัวนี้ประมาณจัก3 ขีดแล้วก็กบหน่อยครับ หาอยู่หายากครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมเป็นกำลังใจมีเตือนนั้นครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมหาอยู่หายากสวัสดีครับ